ใช่จริงๆด้วยครับทางด้านริเวอร์เลสกำลังโดนลุมครับ timing ที่ warp ออกมาเนี่ยเหมือนจะเร็วเกินไปนิดนึง พื้นที่บีบขึ้นมาเรื่อยๆ สุดท้ายแล้วมันจะมาจบในบริเวณที่โล่งและกลายเป็นทางด้าน CGGG เหมือนจะได้เปรียบไปเลยเพราะว่ามีที่กำบังเหลืออยู่นิดๆหน่อยๆครับ
โอ้โหแล้วระเบิดยัดเข้ามา
วงบีบเรื่อยๆ ตู้คอนเทนเนอร์ตรงนี้เอ็กโพซี่เจ็บ
ไม่เหลือแล้ว
เนมเลเจ็บ ไดมอนด์เจ็บ ตรงนี้ปาธนาตวงโดนไปเช็คมา
เอ้ยไอ้แท็กออเราบุญก๊อต BM79
แอตแทกออราวเล่นกับธนา CGGG อุ้ยพื้นที่มันชิดกันเหลือเกินครับจะหายใจไม่ออกเอา แล้วตรงนี้ได้ปีนขึ้นไปบริเวณตู้คอนเทนเนอร์ได้แต่ว่าวงมันยังไม่หยุดบีบธนาไดมอนด์ได้กดธนาฝั่งตัวบุญกรก่อนแล้วกดธนาบุญกรไม่ได้โบซี่เก็บมาตัวจ้าไม่เก็บมาโบซี่คืนมาได้ด้วย
ปุนโอ
แล้วเป็นธนาฝั่งตัวแทกของเราที่เปิดศึกกับธนาตัวริเวอร์เลสก่อน CGGG ออนไฟตามเข้ามาช็อตในนี้แล้ว CGGG ไม่เสียคนไปเลยตามเข้ามาไล่ต่อทุบต่อไล่กับธนาแทกของเราแล้วเป่าเข้าไปตรงนี้น่าจะหายไปแล้วสำหรับธนาริเวอร์เลสแล้วสุดท้าย CGGG พังงาดคว้า Booyah ได้สักทีครับ
โอ้17 elim ครับ CG ครับ แล้วริเวอร์เล็กก็ยังไปไม่ถึงฝันอยู่ดีเลยนะครับผม โอ้ จะมาดีก็ดีไม่สุดในเกมนี้ครับ
timing นิดเดียวครับคือจังหวะที่เขา warp ไปเนี่ย